ครับวันนี้เราก็เดินทางมาอีกเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เวลาค่ำๆนะครับพี่น้องครับวันที่30
ที่30 ครับ
กรกฎาคม 2568นะครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทาง ตามเล่าคำโค้งนะครับพี่น้องครับซองละล้านผ่านตลอดซองที่17ครับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ
ครับ สวัสดีครับเวลาที่เก่าเวลาเดิม
ครับผม ครับผม
มาเจอกันเวลาเนี้ยแดดค่ำๆร่มเย็น มีต้นคูณอยู่ใกล้ศาลองค์ดำ
ครับ
ครับเดี๋ยวใกล้หวยออกวันที่1เราเข้ามาลุ้นกัน ครับก็คือวันที่30กรกฎาคม
ครับ
2568
ครับผม
ตองล้านพันตลอดเลขจากฝั่งลาว
ครับหลังจากผ่านไปสองรอบเนาะ
ครับจากที่ผ่านไป2รอบ2ที่17 2รอบเรามาลุ้นกันเราที่มาลุ้นก็คือมาเน้นตัวเลขแหละ
ครับ
ว่าผมชอบเลขไหน
ใช่ท่าน
ท่านชอบเลขไหน เราก็มาแสดงความคิดเห็นกัน
แล้วบางท่านก็อาจจะเข้ามาใหม่อาจจะเป็นอยากรู้ วิธีการเสี่ยงโชค
ใช่
แนวทาง
ใช่
ครับผม
ก็คือว่า2
คือว่า
17คือเรามาลุ้นกันนะครับมาลุ้นวันที่30เนี้ยว่าจะชอบตัวไหน
ครับ
ถ้าท่านไม่เคยซื้อก็ เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆครับแต่ส่วนมากก็คือ
ใช่ท่าน ครับ
80% ก็คือรู้
ครับ
แต่คนที่เข้ามาใหม่เติม
เออ
คนดูคนติดตามก็ต้อง บางคนเข้ามาถามผมว่าช่างเล่นยังไงซื้อยังไง
ทำไมมีแต่เหมือนเดิมไอ้แล้ว
ครับ ครับ
FC บางเข้ามาใหม่ก็ตัวเลขเหมือนเดิม
ตัวเลขทำไมเหมือนเดิม
เออ
คือเลขว่าเลขทำไมมันเดิมอันนี้คือความกระจ่างคือ1ซองได้6รอบ
ครับ
6รอบเนี่ยเท่ากับ15วันนะ
ครับครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน วันเว้นวันวันเว้น2วัน
ครับผม
วันเว้นวันวันเว้น2วันก็ คือถ้า6รอบหนึ่งอะ ทำไมพระอาจารย์ให้6รอบผมก็งงกันทำไมซองล้านให้มาแล้ว เล่น6รอบมันนานจังก็บอกว่าโอ้ถ้าไปกลับไปกลับใช้เวลา
ใช่ท่าน
ผมก็เลยตามพระอาจารย์ แต่มีซองที่นั่นนะที่ผมตามพระอาจารย์มา 3-4 ซอง
แต่ที่สองก็ถือว่า มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องปกติแล้วท่านเนาะ
ใช่ใช่แต่ถ้า6รอบมันผ่อนคลาย
ใช่
มันเป็นเลขที่ผ่อนคลายเราไปเรื่อยๆไปช้าๆ
ไปเรื่อยๆท่าน
แต่ทุกรอบอะ6รอบอะเขาให้ซื้อตัวเดิมแต่พระอาจารย์ว่าถ้าชอบตัวไหนก็ให้หนักตัวนั้น
ครับ อืม
ชอบตัวไหนชอบตัวไหนก็ให้ซื้อตัวนั้นอะ
แต่ส่วนมากเนี่ยผมตามที่11ซอง ที่กลับมาเมื่อส่วนเหมือนซองที่17นี่ จะไปนอยทุกรอบไปท่านนะ
โอ้น้อยตั้งแต่ผมมาพลิกแปลงไปน้อยกันสนั่นเลย
ครับ ใช่ท่าน
อาจารย์ว่าบอกแล้วมันเชื่อ
<laughs>
เห็นไหมไปน้อยทุกวันทุกวันเลย
นั่นแหละ
FC จากที่ไทยลาวก็โดดไปน้อยมั่งสับสนเลยทีนี้
ครับ
นี่ก็เลยมาเข้าปกติเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันที่
ครับ
แต่ไม่คิดว่าซองนั้นแตก6รอบโอ้แตก3ตัว92ออก2รอบออกตัวตรงด้วยโอ้คนถูกซอง17ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ครับ
คือผมก็ไม่รู้เป็นเลขออกตรงไหนเพราะไม่ใช่เลขผมเป็นเลขพระอาจารย์ที่ท่านให้มา อาจารย์ว่ามัน สรุปตกลงกันแล้วก็คือ เอาตามที่พระอาจารย์ให้มาครั้งแรก
ใช่
กับมรรคทายกให้มาครั้งแรก
เราคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะท่านเนาะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็น 3รอบ4รอบอีกแล้วก็คือเป็น
ครับ เพราะ ทดสอบดูแล้ว
ผมลองทดสอบดูแต่พระอาจารย์ก็ไม่ปฏิเสธท่านก็โยมอยากได้แบบไหนพระอาจารย์ก็ให้ได้
ใช่ ครับ
แต่ผมพอลอง4รอบ3รอบแล้วขอเป็น6รอบดั้งต้นตำรับดั้งเดิม
ครับผม
original อะไรเนี่ยที่เขาว่ากัน
<laughs>
<laughs> รถดั้งเดิมดีกว่า
final
original รถอะไรเนี่ย พอเป็นดั้งเดิมดีกว่ามันจะ เลขจะเข้าดีกว่าเพราะดูแล้วครับ6รอบก็ถือว่า
ครับ
วิธีการซื้อ ถ้า FC อันนี้ FC ใหม่เนาะที่ยัง
ครับ
ไม่เข้าใจก็คือให้เน้นตัวหน้า ตัวหลังก็ เน้นตัวตรงอย่างตัวตรง2 บาทตัวกลับ ก็บาทหนึ่ง
ครับ
เนี่ยตัวคือซองล้านเนี่ย ไม่เคยออกตัวกลับเลย
ส่วนมากเนาะท่าน
ส่วนตัวกลับ 100% ตัวกลับออก10ตัวตรงออก 90% ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ และถ้า
ผมก็งงกันอ่ะ
ปล่อยหกรอบนี้จะเข้าสามตัวทุกรอบนะท่าน11รอบ 11ซองนะท่าน
ใช่ ครับใช่
จะเข้าสามตัวทุกรอบเลย
เจ้าสองรอบตอนนั้นที่เข้า867ก็เข้าซองที่7ที่8ได้แล้วก็เข้า764จำได้คนถูกได้เงินมากในประวัติการกับ975
ครับผม
647แต่6ทั้ง มันเต็มหน้ากระดานอ่ะถ้าแทงไฮโลคือเต็มหน้ากระดานอ่ะ
ครับ
<laughs> ถูกเต็มหน้ากระดานคนถูกเยอะจริงอ่ะ ก็ดีใจตอนนั้นก็ ถือว่าได้ถวายพระอาจารย์ไปหลายหมื่น2-3 หมื่นที่แตก
อืม
6รอบอ่ะที่แตก67แล้วก็975ฝ่ายพระอาจารย์ไป กลับมากระทบคือฝ่ายท่าน ได้อิฐหินปูนทรายหลายบาทอ่ะ
โอ้
นั้นที่แตกกันหลังๆก็ มีรถมีเข้าก็เลยตามกำลัง ครับค่าน้ำมันก็ตามอัธยาศัยทำ <laughs> ถ้ามีทำเกิดมา2 ซองแล้ว <laughs> ก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าโยม อาตมาบอกแล้วว่าให้เอาดั้งเดิมแต่โยมก็ยัง
อืม
ดันกัน
<laughs> รันอยู่
ผมก็ยิ้มบอกหลวงพ่อผมก็อยากลองดูเนาะ
ครับ
บางทีมี FC มาท่านเขาว่าลองดูแบบนี้ไหม
ครับ
แต่ว่าก็ยอมแพ้พระอาจารย์แหละเอาแบบดั้งเดิม เรียกอะไรนะภาษาฝรั่งอะไรนะ รถอะไรนะ original อะไรนะคืออะไรผม
ดั้งเดิม
original ดั้งเดิมครับจะมาลุ้นกันว่า217ก็ถือว่า เมื่อคืนวันที่23น่ะ ผมก็ลุ้นแอดวิถีเรียบง่ายก็ลุ้นแอดวิถีชาวบ้านก็ลุ้น
เออ รู้โน ครับ
คือมัน เลขพระอาจารย์เป็นเลขที่รอพุ่งเหมือน บั้งไฟอะรอที่จะขึ้นอะรอที่จะดังอะ
ครับจะขึ้นจะไม่ขึ้นทันที
เลข ขอแต่ให้เข้าน่ะดังทันทีเลยเปรี้ยงเลยคือเหมือนรอพลุดังอ่ะ
<laughs> ใช่ ที่30
30เด้อ
ครับว่าท่านช่างจรวดจะชอบตัวไหนแล้วเน้นตัวไหนให้
ครับ วันที่30เนี่ยซื้อตัวเดิมนะซื้อตัวเดิมนี่แหละ แต่วันที่30อ่ะผมชอบ36 กับ10
อื ม
ท่านชอบตัวไหนไม่รู้ใน6ตัวนี้แต่ขอให้ท่านซื้อถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ซื้อ6ชุด
ครับ
แต่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษถ้าชอบเป็นพิเศษก็คือ10กับ36
ชอบเหมือนช่างจรวดก็จัด
แต่ชอบเหมือนผมก็จัดถ้าไม่ชอบก็เลื่อนดูแต่ก็
ครับผม
เล่นปกติไปก่อน
ครับ
ครับผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ครับผม
ครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้หรอกครับ
ครับ
ทุกสำนักมีใครรู้ผมก็ไม่รู้
โปรดใช้วิจารณญาณนะท่านนะ
จาริวิจารณญาณก็ อยากให้เลขที่ท่านซื้อเลขตัวเนี้ย FC ของผมที่ไปมีประมาณ 3,000 คนแหละอยู่ในไลน์อ่ะ
ครับผม
ก็ ที่เขาชอบเขาก็จะมาซื้อตามนี้ ก็ขอให้ท่านไปซื้อดูแต่ชอบเหมือนผมก็36ที่30กับ10
ครับผม
เพราะว่ามันมีเลข3กับเลข0
อืม
ครับ
ที่ 30เนาะ
ผม ที่ 30ครับก็อาจจะชอบเหมือนกันหรือถ้าไม่ชอบก็
ครับผม
ถ้าไม่ชอบ641ก็อาจจะเป็น ดวงของท่านออกตัวนี้ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้นะออกอาจจะเป็น30อาจจะออก641หรือไม่ก็ออก3641นะหรือไม่ออกจาก6410 ท่านก็ได้ทั้งแถวนี้ทั้งแถว
อืม ครับ ครับ
เป็นเลขนี้บ่มุมถ้าออกเนี่ย
นี่โบวิดครับพี่น้องครับนี่
นี่บวิด
โบม
36ถ้า 3ถ้าออก4ตัว3641ท่านก็ได้36ถ้าท่านออก6410ท่านก็ได้10เนี่ยมัน
นี่ มันวนอยู่นี่นะท่านนะ
วนอยู่ในนี้ครับ
มันนี่โบม
นี่บ่มุม
<laughs> นี่โบม
อันนี้เป็นความชอบเป็นความชอบคือ คนที่เข้ามาดู100
ชอบส่วนตัว
ต่อ 100ผมว่าชอบลาวเท่านั้นแหละเรามาคุยเรื่องลาวพัฒนาดีกว่าหน่อยไม่คุยไทยไม่คุย
ครับ ครับผม
วันที่30กรกฎาคม2567ประมาณ สองทุ่มยี่สิบ ขึ้นไปเรามาลุ้นกันนั่งที่จอโทรทัศน์แล้วมาลุ้นกันเลย
ครับผม
ขอให้ออกเลขที่ท่านชอบใน6 ตัวนี้6ชุดนี้ท่านชอบก็ถือว่า
ครับผม
ขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ปังๆภาวนาขอให้ออก สองทุ่มยี่สิบ ขึ้นไปมาลุ้นกันหน้าจอโทรทัศน์
ครับผม
ครับผม
ครับที่นี่ที่ชาวบ้านและที่เรียกไม่ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ ที่มีแนวทางดีๆแล้วมาเน้นย้ำตัวเลข ตำราคำโค้งนะครับพี่น้องครับวันที่30กรกฎาคม2568ซองที่17นะครับพี่น้องครับขอให้เขา3โตตรงๆเด้อสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ